I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ แอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน หากใครสนใจพิมพ์ค้นหาใน Facebook ว่าแอดมินต้น TP7 ก็จะเจอเลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาให้ดูแนวทางการเล่นตัวของ Violet นะครับ Violet เนี่ยคือเรียกได้ว่าแทบจะเป็นลูกรัก GM อีกหนึ่งตัวนะครับผมเพราะว่าอยู่มานาน อยู่ตั้งแต่แบบเซิร์ฟเปิดเลยนะครับผมแล้วก็ skin เนี่ยก็เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วตัวของ Violet เนี่ยก็ยังคงวนเวียนอยู่ใน meta ไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับทำไมตัวมันถึงเก่งนะครับ ตัว Violet เนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นกับทีมเก่ง Violet เป็น carry ที่ไม่ได้มี DPS สูงนะครับ แต่ว่า combo กับทีมดีนะครับผมถ้าเกิดทีมชงให้เนี่ย Violet มันสามารถ burst ได้นะครับ อันนี้ผมก็ได้ยืนเลนสู้กับเอลสูนะ ก็แลกหมัดกันไป จะบอกว่าแลกหมัดก็ไม่ถูกต้องบอกว่าแลกกระสุนนะครับผมเขายิงมาผมยิงไปแล้วผมแบบ ผมไม่ยอมไงผมไม่ยอมเจ็บอยู่ฝ่ายเดียวไงทุกคน คือเอลสูเนี่ยก็อย่าไปกลัวครับก็ใส่มันได้นะครับผม คือถ้าเราเจ็บเขาก็ต้องเจ็บด้วยนะครับ แล้วก็ combo level 2ของ Violet เนี่ย ก็พยายามกลิ้งก่อนแล้วก็ใช้ skill 2นะครับแล้วก็ตีธรรมดานะครับผมก็จะเป็น1 combo นะ แล้วก็ไม่ต้องไปวิ่งไล่ตีนะครับผมเราเล่นแค่แบบ poke ๆในเลนต่อเลือดในเลนพอนะครับผม Violet ก็จะเป็น carry สไตล์นั้นนะเล่นแบบ poke ๆนะครับ พอเริ่มมีของหน่อยมันก็จะเป็นตัว burst เลยนะครับผม โรยเพื่อนก่อนครับตรงนี้แล้วยังไงต่อครับ แล้วเกี่ยวได้ ให้เหย่งไปไหมแล้วไม่น่ารอดครับผม เอนโซเอนโซเอนโซ เกียร์คลิปด้วย คลิปเข้าป้อมนะทุกคนตรงนี้เลนล่างครับ จริงๆผมควรจะยิงป้อมนะทุกคนควรจะยิงป้อมให้มันแบบ ขึ้นเกาะแล้วผมจะได้เงิน100อันนี้ผมพลาดมากนะครับ ผมว่าผมรีบถอยมาก่อน กลัวว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะเดินกันลงมาไวแล้วผมจะไม่พร้อมผมก็เลยรีบถอยกลับมาเก็บเลือดแต่ผมว่าการตัดสินใจที่แบบยิงป้อมก่อนน่าจะดีกว่านะครับตรงนี้เหมือนว่าเราจะมาโซนตรงมังกรช้าครับโอ้โหแล้วฝั่งนู้นมา5คนนะทุกคน เราได้มาเป็นเอลสูนะ ไอ้ผมยังยิงฟรีอยู่ยิงฟรีอยู่แล้วมวยไถหนีผมครับได้ไหมตัวนั้นอ้อมโอ้โหข้างหลังมา เหตุการณ์นี้ เหตุการณ์นี้ จึ๊บ เหตุการณ์นี้ผมจะรอดยังไงผมพยายามสุดๆแล้วทุกคน <laughs> เอลสูนตีแล้วครับแบบนี้ สวยเอนโซมีบางซูมเอลสูนะเผื่อเอลสูซูมลาดนะครับ กดดันเขาไว้ครับให้เขาเล่นอยู่แต่ในบ้านนะครับผม เอลสูคนเดียวเนี่ยทุกคนบีบดิแบบนี้แบบนี้ก็บีบคอเลยบีบคอคาป้อมโป๊ะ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 เรียบร้อย ว่าโลมอยู่กลางครับผม นี้ก็ซัดเอลสุได้เลยครับแล้วเหวี่ยงกลับมาไหมมาหลอดแบบช็อกหนีครับตรงนี้ผม slow เข้าไปครับ ยิงเข้าไปยิงโป๊ะโป๊ะเรียบร้อย ไปรับเลนล่างครับผมตรงนี้ อุ้ยยูเอะ skill มาดีนะผมไม่โดน ถ้าเกิดโดนนี่มีเจ็บแน่นอนครับ เราน่าจะได้ป้อมล่างครับตรงนี้ไหลเลย อาจิแบบเข้าไปค้ำให้แล้วครับ ป้อมนี้เป็นของเราครับผม4 นาทีพอดีเลย เรียบร้อยครับ โอ้ย stack ทูเลนแบบเป็นล้าน ลอยเต็มตู้อ่ะ ต่อรอไปเลยครับผม ก็คือสลับนั่นเองนะครับก็เป็นศัพท์ ROV นะที่แบบเขาจะใช้กันนะครับผม
私、お腹減ると機嫌悪いの知ってる。
ก็แปลไม่ยากนะทุกคนก็แปลว่าสลับเลนนั่นแหละนะครับ หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวฟอนเรเดโนอยู่ในป้อมครับ แล้วผมมากับเอนโซโอ้แล้วเหมือนมาลอดกับ เอลสุจะมาด้วยนะครับตรงนี้ถอยออกมาก่อนเลยครับ safe zone เราไว้ก่อน ลำหน้าไปเดี๋ยวโดนมาลอดปาดอีก เล่นไวโอก็ถ้าเกิดเพื่อนเกี่ยวให้เพื่อนเซตให้ก็จ่าย damage ครับโอ้อะไรเนี่ย อุ้ย ผีหลอก ผีหลอกวิญญาณล่อน อยู่ในนี้ได้ยังไง เนี่ยป้อมคีบล่างมันเข้าแล้วผมก็นึกว่าเขาจะไปแล้วไง แต่ผมยังตอดเลือดอยู่ไง แต่ผมยังตอดเลือดอยู่ไง อ้าวแล้วผมเจอไงแล้วเรียบร้อยครับผม1 คิว ไม่แอบต้อมด้อมมองมองอยู่ในพุ่ม รับลมคมในเหลือเกินนะ นั่นแน่ มวยไถสวยงาม ดาบขี้มาส่งพอดีครับผม ปิดสกอร์ไป ยิงป้อมสบายๆครับ ตรงนี้ โอ้โอ้ไอ้มอสมคุณนี่มาพี่ก่อนเลยอย่าโอ้ อุ้ยเกือบแล้วไหมล่ะ มวย ไม่โดนแต่ไม่เป็นไรไถกลับมาได้ครับผมมี damage พอแล้วฟอร์เรนมันยังอยู่ในหญ้าอยู่ครับผมตรงนี้กำลังยังไง เอาไหมเอาไม่เอา เหมือนเอนโซจะเดินเข้าไปหาแล้วครับผม แล้วเป็นเรื่องครับอย่างนี้ต้องยิงครับ ต้องยิงครับผม ต้องยิงครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวกลับมาผมยิงป้อมก่อนเลยครับผม ulti อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำนะครับเมื่อ roam เข้าไปทำแบบนั้นแล้วแล้ว roam เนี่ยเลือดไม่เยอะสิ่งที่เราต้องทำในกรณีเมื่อกี้นี้เลยคือยิงป้อมก่อน ไม่งั้นเพื่อนตายแน่นอนการเงินเราแบบนำมากเลยนะทุกคน 22,000 กับ 16,000 ตอนนี้เราสามารถเล่นเยอะได้นะ แต่ว่าก็ต้องระวังหน่อยฟอร์เรนเนี่ยต้องระวังเลยนะถ้าเกิดเขาลำอยู่กับ creep เนี่ยเขามีโอกาสลำ creep แล้วเขาไหลเข้ามาลำคนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังอย่าเข้าไปใกล้ creep จนเกินไปนะเจอฟอร์เรน อันนี้แบบหลายๆคนในชอบพลาดเลยนะเวลาเจอฟอร์เรนแบบเอาไปให้ฟอร์เรนมันลำง่ายๆนะครับผม คือฟอร์เรนนะคือมันจะเล่นยากก็ต่อเมื่อมันไม่ได้ลำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าไปให้เขาลำง่ายๆนะ ไม่งั้นนี่ไหลหมดตีได้เลย แปะ มาไหมมาไหมเอนโซเข้าไปแล้วครับตรงนี้แล้วไกลเกินไปอ่ะผมไม่อยากเข้าไปลึกครับ โอเค เอาบูก่อนแล้วกันนะครับผมเฮ้ยทูเรนมาว่ะ วาย
あっそ。
ว่าบูไปแล้ว
じゃあね。
โอ้โห เอาบูเขามาต้องแลกกับเลือดขนาดนี้เหรอว้าวแต่ว่ามีใส่น้ำเกลือจากเพื่อนเรานะครับผม ก็ถือว่าได้เยียวยาจิตใจอู้ กูจะตายนะน่ะเราเรียบร้อยครับเป็นโซเกี่ยวกลับมาได้แบบนี้ ตีเลสให้เพื่อนก่อนไม่ตีเลสให้ตัวเองครับผมไม่ใช่ให้เพื่อนเลย อันนี้ตัวเองล้วนๆเลย
あっそ。じゃあね。
ผมยังรวยอะทุกคนเงินหนึ่งอะ นี้สบายใจละก็ร่วมทีมบอก IO ตัวนี้มันยิงได้แน่นอน ลองยูเอนิดนึงครับ จ่ายหมดแล้วครับตรงนี้มาหลอดช็อคเข้าไปครับช็อคเหมือนกันครับเจอผมกระโดดเข้ามายิงให้ ผมแดชก็มายิงต่อเก็บมา2ครับ กับของนำทำอะไรก็ดูดีอะทุกคนใช่ปะ แต่เข้าไปในป้อมมาดูไม่ดีเท่าไหร่นะอย่าเข้าไปนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แปะแปะ มาแล้วครับตรงนี้ต้องลุม ครับไม่งั้นมันบ้าแน่โอเค โอเคเลย ยิบไม่มียังไงดีตรงนี้ ไปก่อนไหม ระวัง skill ยูเอด้วยครับ โอเคล่างอุ้ยหนึ่งนัด อย่างจุก ไปกันดีกว่าทุกคนเลือดไม่ค่อยพร้อมเมื่อไหร่
答えがない問題もあんでしょ。
โดนไปหนึ่งนัดก็เล่นไม่ได้แล้วคือเลือดแบบเนี้ยเลือดมันน้อยเกินไปนะครับ หาเลือดก่อนหาเลือดก่อน ผมห้อยรูนดูดเลือดมานะมันก็เลยมีดูดเลือดนิดหน่อยนะครับเราก็ไม่ต้องกลับบ้านนะผม ยิงคีปป่าอะไรไปเดี๋ยวเลือดมันก็เต็มครับ อาจจะดูดเลือดไม่เยอะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ดูดนะ ยิงเพื่อดูดเลือดครับไม่ได้อะไรเลยแต่เหมือนอย่างนี้ผมว่ายิงเพื่อฆ่าเลยแล้วกันเนาะไม่มีใครมาแล้วฝั่งตรงข้าม ขอแล้วกันครับ dark ตัวนี้ เรียบร้อยครับเราได้มาครับ ขอ red ด้วยเลย แบบแถมอะซื้อ dark แถม red ครับช็อตนี้
あっそ。じゃあね。
ปล่อย dark ที่เลนบนเนาะเพราะว่าเลนบนไม่มีคนทำครับ dark เนี่ยเอาไว้ปล่อยที่เลนที่ไม่มีเพื่อนไปทำนะเลนที่แบบ creep มันตกนั่นแหละนะครับผม นี่ก็เป็นช็อตขึ้นบ้านครับก็ต้องพยายาม poke ไปครับไวโอเลตมันเป็นตัวที่ poke ได้เนาะอย่างที่ผมได้บอกไป ยิงเข้าไปยิง โอ้ย skill หนึ่งทูเลนมันช่างแสบจริงๆยิงเข้าไปยิงแล้วก็ออกครับเนี่ยแบบนี้ยิงป้อมแบบนี้เอาโดดมา เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ยังไงสิได้ไหม ได้อยู่แหละ ถึงนะถึงนะไอ้นี่ ปัก ได้ flick อะได้ flick อะทุกคน ไอ้ปักปัก ไอ้ปักปัก ผมโคตรยั่วทุกคน ยั่วจัดไอ้ carry ตัวนี้แบบ ยั่วจัดมาเด้วาเลน ยังไง ยังไงมาปึ๊บอ้าว ตัวไอ้ตัวผมเกี่ยวเข้าให้เรียบร้อยครับ ถ้าผมยังห้าวอยู่ยังยิงอยู่ยังยิงอยู่ครับสไลด์หน้าขึ้นมาครับแล้วยิงครับผมตรงนี้เก็บเอลสูมาได้ ผมว่าเราควรพอแล้วล่ะใช่ไหม ขอจีไป โอเคพอ เฮ้ย อย่าแล้วตุเลน อาทิบ รอดครับเอ้ย เกือบแล้วปกตินะ ถ้าติเขาถึงนะผมเรียบร้อย เรียบร้อยร้อยเรียบ เกมนี้เนี่ยที่ผมไม่ได้เปลี่ยนบูทเนี่ยเพราะว่า ผมไม่ได้โดน CC อะไรขนาดนั้นนะ mage ฝั่งตรงข้ามก็เป็น UA นะครับผมก็เลยเล่นบูทตีไว แต่ถ้าเกิดอยากได้ safe ๆหน่อยเล่นบูทต้านสถานะก็ได้นะครับ เอามาไว้แบบกันเผื่อโดนมาหลอดช็อกใส่ฟอร์เรนปาดอกอะไรเงี้ย แล้วก็เอามาช่วย กัน damage จากทูเลนแล้วก็ UA ด้วยนะครับ เกมนี้แบบผมมั่นใจไง เพราะผมน่าจะแบบยืนดีอยู่นะครับฝั่งนู้นน่าจะล้วงผมไม่ได้ผมก็เลยเล่นบูธเนี้ย ยิงฟรีอีสปอร์ตนะครับผม เพื่อนก็กูเข้าไปรับให้เราเองครับ เรามีป่าเป็นตัว fighter นะครับผมมี roam เป็นแบบเหมือนเป็นแฮงค์ไอตัวนี้มันไม่ใช่ assassin หรอกทุกคนมันถึกมากเอนโซ่อะ มีคนเล่นให้เราแล้วมีมวยชงให้นะครับผม เราก็ควรจะแบบนั่นแหละยิงให้เพื่อนนะ
別に隠さなくていいのよ。私だって殺す気でやるし。
ยูเอเนี่ยผมบอกเลยนะชุดเดียวแตก ยูเอเอลสุแล้วก็ทูเรนเนี่ยผมได้ยิงแบบเต็มข้อ ดูดิเอนโซโดนยิงอะ <laughs> ยังถึก ผมละโคตรเกลียดอะตัวมันอะ ตัวบอบบางร่างน้อยนะแต่ถึกจัด ค่อยๆนวดค่อยๆนวดไปครับตรงนี้ใจเย็นๆครับผม เกี่ยวกลับมาครับแค่รอเพื่อนครับแค่รอเพื่อนชงให้ก็พอครับเล่น carry ไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากมายครับ จะล้ำหน้าผมไปยิงแบบนี้ก็ได้อยู่นะ โดนฟิกสวนโดนฟิกสวนนะเอามาดิเอามาดิมาดิมาดิอุ้ยก็แอบเจ็บนะครับผมแอบเจ็บเงียบๆนะฟอเรนติโน่ เอ้ย นั่นแน่ไอ้นี่สูบไม่โดน เอาคนก่อนดีก่อนที่จะเอาป้อมอ่ะใช่ปะ ก่อนที่จะเอาป้อมอ่ะเอาคนก่อนดีมาดิ <laughs> เอาอีกตัวนึงอีกตัวนึง เอามาดิแล้วก็ค่อยยิงป้อมครับมันเป็นสูตรอยู่แล้ว <laughs> จริงๆก็ควรยิงป้อมนะถ้าเกิดแบบเอาชัวร์แต่ผมเอาคอนเทนต์ไงมันก็ได้มีอะไรตื่นเต้นหน่อยนะครับผม โอเคก็ GG ครับเกมนี้ ก็เป็นเกมที่ ก็ carry อะทุกคน carry มันก็คือแบบเนี้ยคือมันไม่ต้องไปพยายามที่จะทำเกมอะไรเยอะนะครับ ก็ฟาร์มในเลน อย่าตายในเลนบ่อยก็พอมีเงินแล้วรวยให้ได้ครับแล้วก็มาเล่นกับเพื่อนใน fight นะ carry ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งทำเกมอะไรมากมายนะบางทีผมเห็นคนเล่น carry อย่างเงี้ยก็อยากจะไปวิ่งทำเกมอะไรที่จริงๆมันไม่ใช่หน้าที่ของ carry นะทุกคน carry เนี่ย ต้องบอกว่า เรียกว่าอะไรเป็นประกันน่ะเป็นประกันแบบของทีมอ่ะถ้าเกิดทีมไม่ไหวนะครับผมเราก็ยังมี carry ที่ฟาร์มจนรวยอยู่ตัวหนึ่งมันก็ต้องมาทำ damage ได้แบกทีมได้นะครับผม carry มันก็คือแบบนั้นนะบทบาทหน้าที่และเกมนี้ถ้าถามว่าผมแบกขนาดนั้นไหมคือก็ไม่ได้แบกอะทุกคนก็คือเพื่อนเล่นดีเพื่อนชงให้ผมก็แค่เป็นตัวยิงให้ทีมมันก็เลยสกอร์แบบดูเยอะ15 kill ซึ่งต้นเกมเราไม่ได้เล่นห่วยเราไม่ได้เล่นแย่เราฟาร์มเรารวยมาเพื่อนชงมาให้ก็ยิงตายยิงตายนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วสำหรับแนวทางการเล่น carry แล้วก็ Violet นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไปกันด้วยนะครับถ้าเกิดใครจะ support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้เริ่มต้นเพียงแค่20 บาทเท่านั้นนะครับใครสมัครมาแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ